นักแสดงที่ตอนนี้เนี่ยมีกระแสด้านลบออกมาไม่หวาดไม่ไหวกับผู้หญิงคนนี้ครับผม AmberHeard ฮะ Film Force SHOT NEWS ใครจำได้นะฮะจากคดีพิพาทระหว่าง AmberHeard และ JohnnyDepp นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยตัวของคุณ JohnnyDepp ก็โดนตัดบทโดนวอร์เนอร์ปฏิเสธเปลี่ยนตัวละครไปแล้วโดนดิสนีย์ปฏิเสธว่าจะไม่ทำ Pirates โดยที่มีกัปตันแจ็คสเปโร่ไปแล้ว ก็มีการลงชื่อกันครับว่าคดีนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ JohnnyDepp คนเดียวสิมันต้องทั้งสองฝ่ายสิมันต้องรอหาความจริงก่อนสิใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็มีการลงชื่อในเว็บไซต์ change.org นะครับว่าอยากให้ถอนตัวของ AmberHeard ออกจากภาพยนตร์เรื่อง Aquaman ภาค 2 ซึ่งอย่างที่รู้ๆกันครับทำไมถึงต้องถอนล่ะเพราะว่า ตัวละครอย่าง Mera เนี่ยมันเป็นตัวละครที่หลายๆคนหลงรักนะฮะแม้แต่ผมเองผมยังหลงรักเลยสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Aquaman 2 เพราะฉะนั้นนะฮะถ้าสมมุติมีการตัดตัวละคร Mera ออกอ่ะผมรู้สึกเสียดายตัวละครนะผมรู้สึกว่าตัวละครเนี่ยมันมีความหมายกับการดำเนินเรื่องเยอะเลยนะซึ่งมันเป็นความผิดของนักแสดงไหมอ่ะทำไมคุณถึงไม่เปลี่ยนตัวนักแสดงแล้วมาเปลี่ยนใช้นักแสดงคนอื่นแสดงแทนในบทของ Mera แทนที่จะเป็น AmberHeard อะไรอย่างเงี้ย ผมรู้สึกอย่างนั้น ทีนี้นะฮะตอนนี้มันมีกระแสออกมาแล้วนะครับว่า เราอาจจะได้เห็น AmberHeard เนี่ยโดนตัดออกจากภาพยนตร์เรื่อง Aquaman 2 ทั้งเรื่องเลยก็เป็นได้ จากกระแสคดีของ AmberHeard และก็JohnnyDepp นะฮะที่เกิดขึ้นในระหว่างช่วงนี้ที่มีการพิจารณาคดีฟ้องร้องกันอยู่เนี่ยทำให้ตอนนี้ผู้บริหารของค่ายภาพยนตร์อย่าง Warner Brothers เตรียมตัดสินใจที่จะตัดบทของ Mera ที่แสดงโดย AmberHeard ออกจากภาพยนตร์เรื่อง Aquaman 2 ทั้งหมดครับจากที่มีข่าวก่อนหน้านี้ว่าเธอจะมีบทในภาพยนตร์อยู่แค่ 10 นาทีนั่นเองนะฮะเรียกว่างานนี้ตัวของJohnnyDeppน่าจะสะใจอยู่น้อยๆอาจจะหันหน้าหลบมายิ้มกลุ้มกลิ่มอยู่ก็ได้นะฮะเพราะว่ายังไงตัวของJohnnyDeppตอนนี้เนี่ยก็เรียกว่าโดน AmberHeard ทำลายอนาคตไปเยอะเหมือนกันนะส่วนทางค่าย Warner Brothers เองก็ น่าจะเจ็บไม่น้อยนะครับเพราะว่าภาพยนตร์เรื่อง Aquaman 2เนี่ยก็ถ่ายเสร็จไปเรียบร้อยแล้วถ้าตัดบท Mera ออก จากภาพยนตร์ทั้งหมดก็น่าจะต้องมีการถ่ายซ่อมกันใหม่โดยให้คนอื่นมาแทนบท Mera แน่นอนก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้มีการถามเอาไว้ใช่ไหมถามเอาไว้ในพอดแคสต์ก่อนหน้านี้ว่าถ้าสมมติเปลี่ยนตัวนักแสดง Mera เนี่ย เราอยากให้ใครมาเล่นก็มีคนบอกว่าเอมิลี่บลันต์มีคนบอกว่า เอมมาสโตน โอ้หลายหลายคนครับที่มาเสนอความคิดเห็น อันยาเทเลอร์จอยอะไรอย่างเงี้ยเอมมาวัตสันอย่างเงี้ยฮะที่อยากจะให้มาเปลี่ยนเป็นบท Mera แต่สำหรับผมนะผมก็อยากเห็นน้องจอยเหมือนกันนะผมอยากเห็นน้องจอยเปียกน้ำเหมือนกันนะนะฮะแล้วก็ยังมีประเด็นอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือตัวของคุณ AmberHeard เนี่ยอย่างที่รู้ๆกันนะว่าแกเคยควงกับ Elon Musk มาก่อนแต่ตอนนี้ฮะมีอีกหนึ่งตัวละครโผล่มาครับระหว่างที่ พิจารณาคดีอยู่เนี่ยฮะมันมี กระแสเรื่องหนึ่งมาว่า AmberHeard เนี่ยแกเคยเล่น threesome กับ Elon Musk แล้วก็ตัวของ CaraDelevingne มาด้วยซึ่งไอการเล่น threesome ที่แกเล่นกันเนี่ยก็คือการเล่นบนเพนท์เฮาส์ของ JohnnyDepp ด้วยนะฮะในช่วงที่ JohnnyDepp ไม่อยู่บ้านแถมยังมีภาพของ AmberHeard เดินควง Elon Musk ขึ้นลิฟต์เพื่อที่จะไปห้องกันอีกด้วยในขณะเดียวกันทางฝั่งของ CaraDelevingne ก็ดูจะเงียบๆอยู่นะฮะหลังจากที่มีข่าวว่าเธอเคยไปร่วม threesome กับ AmberHeard แล้วก็ Elon Musk นั่นเองซึ่งก่อนหน้าที่จะมีข่าวนี้เนี่ยตัวของ CaraDelevingne เนี่ยก็เคยเป็นหนึ่งในคนที่ออกมาโจมตี JohnnyDepp นะแล้วก็สนับสนุน AmberHeard จากเหตุการณ์ที่ AmberHeard เนี่ยกล่าวหาว่า JohnnyDepp ได้ใช้กำลังทำร้ายร่างกายเธอในตอนที่ทั้งคู่ยังสมรสแต่งงานกันอยู่ตอนนี้คดีก็กำลังพิจารณากันอยู่นะฮะก็มีการงัดหลักฐานนู่นนี่นั่นขึ้นมา ผมไม่อยากพูดเยอะนะแต่ว่า ผมว่าตอนนี้สตูดิโออย่าง Warner Bros. เนี่ยทำถูกนะฮะทำถูกแล้วที่คุณพักเอาไว้ทั้งสองคนนอกจากจะพัก JohnnyDepp แล้วคุณก็ควรจะพัก AmberHeard ด้วยเหมือนกันผมคิดแบบนี้เพราะว่ามันส่งผลเสียกับค่ายทั้งนั้นไม่งั้นจะให้ป๋าโดนคนเดียวได้ยังไงในเมื่อเรื่องราวมันเป็นถึงขั้นนี้นะฮะยังไงยังไงทั้งสองคนเจ็บหนักแน่นอน แต่ผมหวังนะครับว่า เราจะได้เห็นผลงานการแสดงของพวกเขาอีกผมไม่อยากจะให้มีนักแสดงคนไหนที่ เป็นดาวที่มันร่วงลงแล้วไม่สามารถกลับขึ้นมาได้อีก ก่อนหน้านี้เนี่ย โรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์ก็เคยเป็นแบบนั้นนะฮะติดยาติดคุกเลยนะครับแต่เขาก็กลับขึ้นมาได้ในบทของไอรอนแมนเป็นอีกหนึ่งคนที่น่าเคารพนับถือมากๆเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะฮะที่ผมไม่อยากให้มีกระแสด้านลบออกมาอยากจะเห็นผลงานเขาอีกเพราะว่าเขาเป็นนักแสดงคุณภาพไม่ว่าจะเป็น JohnnyDepp หรือว่าจะเป็น AmberHeard ก็ตาม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง IlexanderChannel